มาพี่เนาะให้แยกขนมพี่เห็นแปลงสายมาพี่เห็นเส้นบุ้มเส้น เฮ้ยแป้งกับแป้งกับลงไปอยู่หน้าจอไม่ยัง ลงไปเลย ไปตรงนั้น แต่นี่ต้องลึกหน่อยนะเพราะว่ามันอย่าพูดมันสูงเขาต้องเอาลึกๆหน่อย เกียร์เดี๋ยวมาเอง ไปไปไปไงเดี๋ยวไปนอนไป เอาน้ำ เอาน้ำไหลไปก่อนมันคุดง่ายหน่อยมึง ซื้อมาซื้อมาปืนนะเปี้ยวัดนะ
ตักเอาให้เกลี้ยงหมดนะครับเดี๋ยวเราเอาแกบใส่ใหม่
อ่ารู้ รู้รู้รู้ เนี่ยอีตั้งแต่แรกมันนะตั้งจ่วย
ก็บอกเอาที่ตักอันเดียวก็ได้แล้วตักเอง
อ๋ออ๋อ
นี่นะเรากำลังตักมูลไก่นะครับผมใส่กระสอบ
ไปกินนะครับ
อ่าที่เท้าเหยียบอยู่ก็ตักนะครับเนาะ
คุณโดน
อ่าเนื้อเนื้อขยับมาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัก บอกเอาบอกเอาบอกยก
คุณโดนไก่มองตาตาย
นุ่นก็ตักหมดเลยนะครับเนาะที่เหยียบอยู่ตักหมดเลย
เนี่ยไปเจ๊ก้าเอาไป
เขาบอย
เพชรหนีเหรอ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ตักออกครับ
เรื่องใจ ซื่อซื่อเว้ยครับซื่อ
ตักหมดเลยลูก
เอาไม่เข้า เนี่ยอย่าเจ๊เอาบ่มไว้เหมือนกันหมดเนาะ
นี่ก็เป็นข้าวเปลือกนะครับที่เราแช่ไว้ต่อไปนะครับเราก็จะนำเอาข้าวเปลือกนะครับ
ตรงตรงปลายมันจะงอ
นำไปบ่มไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยจะนำไปหว่านอีกทีหนึ่งนะฮะ
ดูไหมข้าวครูโยยุโจ้
อ่าตอนนี้เรามาดูเมล็ดข้าวเปลือกนะครับ ที่จะทำการหว่านลงบนที่นาของเรานะครับ ที่แปลงของเรา นี่เป็นเมล็ดข้าวเปลือกที่เราตากให้แห้งแล้วนะฮะใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนนะฮะ หว่านยังไงลูกหว่านให้ดูหน่อย อ๋อโรยแบบนี้เลย อ่า
ครับแล้วก็วาง จับจับทีละนิดปล่อยทีละนิดนะครับไม่ใช่หว่านเยอะ
อ่า ขอขอดูอีกทีนึงครับ เออ เออ ทีละนิด ทีละนิดนะ เออ
อย่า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 ห่างอย่าเออพี่ปื้ม
ขอดูหน้าหน่อยสิ โอ้โห